อ่าเจอกันอีกแล้วกับรายการเกียนขับนะครับผมเราจะมาลองรถเพื่อนๆให้ดูอีกรอบหนึ่งรอบนี้เป็นแดดนะครับ เป็นแดดจูเนียร์นะครับเป็นแดดส่งทำจากช่างแต่เหมือนเดิมครับผมอ่าเดี๋ยวเรามามาดูรถกันเลยดีกว่า
ได้ที่กันกว่าจะผมจะได้อยู่อย่าง
นี่นี่เป็นเด็กขับรถนะครับ
ว่าผมจะเป็นเด็กขับรถได้ ผมก็ถือกล่องนมหนูกับไขควงกับครีมมันนึงแล้วครับกว่าจะเป็นเด็กขับรถได้
อ้าวนี่เด็กขับรถอ๋อคนที่สองเป็น อ่า นี่นี่คือแดดของเรานะครับ นี่คือช่างช่างแต่ครับกำลังโมรถอยู่
ดีจะตายแล้วกันอย่างนั้น
เออ เดี๋ยวจะลองรถเลยดีกว่าครับ
แบบยางแบบได้ลอง
นี่เป็นแดดจูเนียร์นะครับ
เอายางออก
ลูกเจ็ดสิบห้าครับ เป็น อะไร ส่งชลบุรีครับ นี่นี่นี่กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ปล่อยลมรถครับ
พอปล่อยลมรถนะมัน มันแข็งเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ ล้อร้อนจะฟรีถ้า
อ๋อล้อมันจะเสียอ๋อ
ผมก็เติมน้ำมันนี่แหละครับ ก่อนเด็กขับรถก็เติมน้ำมันจูงรถครับ
หน้าดำมากเลย
แน่นอน
นี่ดูสภาพรถก่อนเลย เฮ้ยเจ๊กาวะ
รถหกจะไปไหนได้ได้ถึงที่
นี่ นี่เป็นช่างแต่นะครับ เสื้อเขียวกำลัง ทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
นี่บอกก่อนนะ ก็ไปก็ไอ้เขา เอาเรื่องยาวเรื่องยาว
อ่า เป็นช่วงลองรถนะครับ
ไอ้ตัวรถไปแบบนี้แหละ
นี่เป็นช่วงแรกของช่างช่างลองลงก่อนเลย สุดยอดเลยครับ โอ้โห นี่แค่ลูกเบอร์ ลูกลูกแดดเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง ให้ ช่างลองก่อนครับ ช่างแต่
ไอ้เอ็มแล้วไหมอย่า
เด็กขับรถครับ
เออได้
ช่างบอกว่าตันเลยออกรอบเดียว สุดยอดเลยครับ